โดยทั่วไปแล้วมนุษย์ตัดสินด้วยตามากกว่าด้วยมือ เพราะทุกคนสามารถมองเห็นได้ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถสัมผัสได้
โห แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ จากหลักการนี้เนี่ยเขาก็เลยเสนอว่าสำหรับผู้ปกครองแล้วไม่จำเป็นต้องมีคุณธรรมครบทุกข้อนะ
อ้าว ไม่ต้องมีเหรอคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ มีคำกล่าวหนึ่งที่เราเจอในเอกสารค่ะ น่าสนใจมากคือ คนส่วนใหญ่พิสูจน์เราด้วยตา คนส่วนน้อยที่พิสูจน์เราด้วยมือมันทำให้คิดเลยนะคะว่า สายตาที่คนอื่นมองเราจากภายนอกเนี่ย กับสิ่งที่เขาจะรู้ได้จริง ๆ ผ่านการกระทำของเรามันต่างกันยังไง จริง ๆคำนี้ที่มาอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าแก่นของมันเนี่ยก็คล้ายๆกับสุภาษิตไทยเลยค่ะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ
ครับ ใช่เลยครับ สุภาษิตนี้ให้น้ำหนักกับการได้ลงมือได้สัมผัสจริง ๆ มากที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันในประเด็นนี้แหละค่ะว่าการมองด้วยตากับการรู้จักด้วยมือเนี่ยมันส่งผลต่อการรับรู้ตัวตนคนอื่นยังไง โดยเฉพาะถ้ามองในมุมของผู้นำหรือว่าการเมืองนะคะ
ครับ ประเด็นนี้ถ้าจะตีความในการมองคนเนี่ยชัดเจนมากครับ พิสูจน์ด้วยตาก็คือแบบว่า คนส่วนใหญ่เขาจะประเมินจากสิ่งที่เห็นง่าย ๆ เร็วๆ อย่างเช่น รูปลักษณ์ภายนอกตำแหน่งหน้าที่ หรือการแสดงออกที่ดูดี ซึ่งมันก็เร็วดีนะครับ ไม่ต้องลงแรงทำความเข้าใจอะไรลึกซึ้ง
อ๋อ คือดูแค่เปลือกนอกว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นครับ ในทางกลับกันเนี่ยไอ้พิสูจน์ด้วยมือ มันคือการทำความรู้จักตัวตนจริง ๆ ซึ่งอันนี้ต้องใช้เวลาต้องคลุกคลี ต้องสังเกตพฤติกรรมในสถานการณ์ต่างๆ อย่างใกล้ชิด แน่นอนว่าก็จะมีแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับ ที่จะทำแบบนี้ เพราะมันต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ความตั้งใจจริง ในการสัมผัสให้ถึงแก่นแท้ของคนคนนั้น
พอพูดถึงเรื่องภาพลักษณ์กับความเป็นจริง โดยเฉพาะในบริบทของอำนาจการปกครองเนี่ย อดคิดถึงคนนี้ไม่ได้เลยค่ะ Niccolò Machiavelli กับหนังสือที่ดังมากๆของเขา เจ้าผู้ปกครองหรือ The Prince นะคะ ดูเหมือนแนวคิดจะสอดคล้องกันมากๆเลย
โดยทั่วไปแล้วมนุษย์ตัดสินด้วยตามากกว่าด้วยมือ เพราะทุกคนสามารถมองเห็นได้ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถสัมผัสได้
โห แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ จากหลักการนี้เนี่ยเขาก็เลยเสนอว่าสำหรับผู้ปกครองแล้วไม่จำเป็นต้องมีคุณธรรมครบทุกข้อนะ
อ้าว ไม่ต้องมีเหรอคะ
ไม่จำเป็นต้องมีจริง ๆ ครับ แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้คนอื่นเห็นว่ามี
อ๋อ คือต้องสร้างภาพ
ถูกต้องครับ เหตุผลในเชิงปฏิบัติก็คือ คนส่วนใหญ่มองแค่ภาพลักษณ์ที่เห็น มีแค่คนกลุ่มเล็ก ๆ ที่จะเข้ามาคลำหรือสัมผัสตัวตนจริง ๆ ได้ แล้วเป้าหมายสูงสุดของ Machiavelli ก็คือความมั่นคงของรัฐ ซึ่งบางครั้งมันก็อาจจะต้องใช้วิธีที่ไม่ค่อยจะตรงไปตรงมานัก
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นคนที่สร้างภาพลักษณ์เก่งๆเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จในทางการเมืองได้ดีกว่าคนที่ดีจริง ๆ แต่ว่าอาจจะ ขาดชั้นเชิงทางการเมืองไป
ฟังดูเป็นการเมืองที่แบบเข้มข้นมากเลยนะคะ แต่ว่าการแสร้งทำดีเนี่ย คือมันเหมือนแสดงละครตลอดเวลา มันไม่เหนื่อยหรอคะ แล้วมันเสี่ยงถูกจับได้ด้วย ทำไมคนถึงยังทำกันอยู่ แล้วการแสดงแบบนี้ไปนานๆ มันจะมีผลกับตัวตนเราจริงๆไหมคะ
คำถามน่าสนใจครับ มีหลายเหตุผลที่คนเลือกจะแสดงบทคนดีนะครับ อาจจะเพื่อการยอมรับทางสังคม เพื่อให้ได้โอกาสหรือผลประโยชน์ต่างๆ เพราะสังคมโดยรวมก็ชื่นชมคนดีอยู่แล้ว
ค่ะ ก็จริง
หรือบางทีก็เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมชักจูงคนอื่น แบบที่ Machiavelli ว่าไว้นั่นแหละครับ
แล้วที่ถามว่ามันจะกลายเป็นตัวตนจริง ๆ ของเราได้ไหมคะ การแสร้งทำเนี่ย
เรื่องนี้มีความเป็นไปได้นะครับ ถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์สมองเนี่ย มันมีแนวคิดเรื่อง neuroplasticity
Neuroplasticity
ครับ คือสมองเรามันเปลี่ยนแปลงได้ตามประสบการณ์ การทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆ มันก็เหมือนการฝึกทักษะอย่างหนึ่ง ตอนแรกอาจจะฝืนๆหน่อย แต่พอทำไปเรื่อยๆ สมองก็สร้างเส้นทางใหม่ จนพฤติกรรมนั้นกลายเป็นนิสัย เป็นธรรมชาติของเราไปได้
โห น่าทึ่งนะคะ
อีกทางหนึ่งก็คือเรื่องจิตวิทยา cognitive dissonance คือความไม่สบายใจเมื่อความคิดกับการกระทำมันขัดกัน พอเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยใจเรามักจะหาเหตุผลมาสนับสนุนการกระทำนั้น เพื่อลดความขัดแย้งในใจ
อ๋อ หาเหตุผลให้ตัวเองสบายใจ
ใช่ครับ สุดท้ายความคิดหรือแม้แต่ตัวตนเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนตามการกระทำนั้นไปได้ หรือถ้ามองมุมปรัชญา อริสโตเติลก็บอกว่าคุณธรรมนี้เกิดการฝึกฝนจนเป็นนิสัยเหมือนกัน
ก็น่าคิดนะคะ แต่ว่าในโลกจริง ๆ เนี่ย การแสดงที่ไม่เนียนหรือทำไม่สม่ำเสมอ มันก็มีโอกาสที่จะโดนจับโป๊ะได้เหมือนกันนะคะ
แน่นอนครับ จับโป๊ะก็คือปรากฏการณ์ที่ภาพลักษณ์สวยๆ ที่คนเห็นด้วยตาเนี่ย มันดันไปขัดแย้งกับความจริงบางอย่างที่โผล่ออกมา หรือที่ถูกมือคลำเจอ
ค่ะ
สาเหตุก็อาจจะเพราะความกดดัน ความเหนื่อยล้าที่ต้องสวมบทบาทตลอดเวลา หรือมีสถานการณ์บางอย่างมากระตุ้นให้ตัวตนจริง ๆ มันเผยออกมา ยิ่งในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ ข้อมูลมันไปเร็วมาก มีร่องรอยออนไลน์ทิ้งไว้เต็มไปหมด ไหนจะพลังของนักสืบโซเชียลอีก
ใช่เลยค่ะ แป๊บเดียวรู้กันทุกเรื่อง
ครับ การโป๊ะแตกเนี่ยมันเลยเกิดง่ายขึ้น แล้วผลกระทบก็กว้างกว่าเดิมเยอะเลย ตัวอย่างที่เราเห็นบ่อยๆ ก็เช่นคำพูดหรือการกระทำในอดีตของคนดังๆ โดยเฉพาะนักการเมือง ที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่ทำในปัจจุบัน
เออ ใช่ใช่เจอบ่อยมาก
พอโดนขุดคุ้ยขึ้นมาแล้วพยายามเลี่ยงบาลีตอบไม่ตรงคำถามเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ความน่าเชื่อถือมันลดลงไปอีก แล้วก็มีอีกเรื่องที่ต้องระวังคือโรคอำนาจครับ
โรคอำนาจคืออะไรคะ
คือภาวะที่ผู้นำเริ่มเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป หลงลืมตัวตนเดิม ไม่ค่อยฟังเสียงท้วงติง ชอบแต่คนที่ใช่ครับผม เหมาะสมครับท่าน
อ๋อ พวก yes man
ครับ พอรายล้อมด้วยคนแบบนี้ก็อาจจะตัดสินใจบนฐานข้อมูลที่ไม่ใช่ความจริง จนนำไปสู่การโป๊ะแตกครั้งใหญ่ หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้เลยครับ
ฟังดูแล้วมันก็มีความขัดแย้งในตัวเราเหมือนกันนะคะ คือด้านหนึ่งเราก็อยากให้ภาพลักษณ์กับตัวตนจริง ๆ ของเรามันตรงกัน จะได้สบายใจไม่ต้องฝืน แต่อีกด้านหนึ่ง โลกที่คนส่วนใหญ่ตัดสินด้วยตาเนี่ย มันก็เหมือนบีบให้เราต้องรู้จักบริหารภาพลักษณ์เหมือนกัน เพื่อความสำเร็จ หรือบางทีก็เพื่อความอยู่รอด
ครับ ผมว่าทางออกอาจจะไม่ใช่การปฏิเสธการสร้างภาพไปซะทั้งหมดนะครับ แต่มันคือการบริหารจัดการอย่างมีสติ คือต้องรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรทำไปเพื่ออะไร แล้วก็รู้จักเลือกนำเสนอความจริงในมุมที่ดีที่สุด โดยที่ไม่บิดเบือนแก่นแท้ของเรา
อืม เลือกนำเสนอความจริงในมุมที่ดีที่สุด
ครับ มันต้องอาศัยความยืดหยุ่น แล้วก็ความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ด้วย การจัดการภาพลักษณ์เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือทักษะอย่างหนึ่งที่จำเป็นในสังคมนะครับ ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป
ค่ะค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งที่อาจจะโหดร้ายนิดหน่อยคือในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเกมการเมืองหรือเกมสังคมหลาย ๆ ครั้ง ผู้ชนะมักจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในการเล่นเกมภาพลักษณ์ คนที่ซื่อสัตย์จริงใจมาก ๆ แต่ถ้าขาดทักษะตรงนี้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้ความดีนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งใจไว้เลยก็ได้นะครับ
สรุปได้ว่าความท้าทายสำคัญก็คือ เราอยู่ในโลกที่ตาของคนส่วนใหญ่มีอิทธิพลสูงมากๆนะคะทำให้ภาพลักษณ์กลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในเวทีการเมืองอย่างที่ Machiavelli ได้ชี้ให้เห็นมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนแล้ว
ใช่ครับถูกต้องเลย
การสร้างและบริหารภาพลักษณ์เนี่ยก็เลยเหมือนเป็นดาบสองคมนะคะ ที่ด้านหนึ่งอาจจะนำไปสู่การขัดเกลาตัวเองให้ดีขึ้นจริง ๆ แต่อีกด้านก็อาจจะนำไปสู่การถูกเปิดโปงสูญเสียความไว้วางใจ หรือเผลอๆก็อาจจะหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของเราไปเลยก็ได้
เพราะฉะนั้นเมื่อระบบสังคมมันมักจะให้รางวัลกับภาพลักษณ์ที่ดูดี แล้วการจะไปเปลี่ยนแปลงระบบนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่และยากมาก การจะนำทางไปสู่ความสำเร็จ หรือการเป็นผู้ชนะในเกมนี้ได้เนี่ยอาจจะต้องอาศัยศิลปะอย่างมากเลยครับ ในการหาจุดสมดุล
สมดุลระหว่างอะไรกับอะไรคะ
ระหว่างการรักษาแก่นความซื่อสัตย์ภายในตัวเราเอง กับการใช้ทักษะบริหารภาพลักษณ์ภายนอกอย่างชาญฉลาด ต้องมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ มีความยืดหยุ่น แต่ต้องไม่ลืมเป้าหมายที่แท้จริงของเรา ท้ายที่สุดคำถามอาจจะไม่ใช่แค่ว่า เราเป็นใคร แต่คือเราเลือกที่จะเป็นใคร และแสดงออกอย่างไรในโลกที่มองเราผ่านสายตาเป็นส่วนใหญ่
อืม
การหาสมดุลระหว่างความจริงใจภายใน กับภาพลักษณ์ที่จำเป็นภายนอกเนี่ยอาจจะเป็นศิลปะของการอยู่รอด และการสร้างผลกระทบเชิงบวกในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ก็ได้ครับ เป็นเหมือนการเป็นคนดีที่ฉลาดนั่นเองครับ